เอา อย่าพากันถามอีกเด้อบัดนี้สิบอกให้ฟังเลย ตรงๆเลย 2 ปีที่แล้วของยานี่ บ่รู้เลยว่าไอ้นี่ ไอ้เงินโรงแรมเงินยายรุ่นนี่เอาไปตั๋วเขานะ เอาตัวทั้งครอบครัวเขาไอ้ คุณจิรนันท์ ทองคำประเสริฐนี่แหละ ทางครอบครัวเขานะ ตั๋วทางน้องเขานะ ไปตั๋วว่าจั่งใดบ่รู้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไปตั๋วเขา เป็นพ่อเป็นแม่เขา เราไปบอกว่าไอ้ โทรศัพท์ลูกชายเหี่ยประมาณนั้นนะ ไอ้เฟซเก่าที่ผมใช้ตะกี้ แล้วผมก็บ่รู้นะ ก็นึกว่า โอ้ ผมก็เครียดคือกันเนาะตอนนั้นเนาะ นึกว่าไล่ผมหนีเนาะ บอกว่าผมทุกข์ว่าซั่น จักผู้ใดดอกเป็นคนพิมพ์ในเมสเซนเจอร์มานะ บอกว่า เฟซเก่าผมอะที่มีรูปคุณจิรนันท์อยู่หน้า ปกเฟซนะ บอกว่าไป บอกผมทุกข์ไปคนละทาง แต่ผมก็เครียดบ่แฮงนะ ผมก็บ่ได้คิดหยัง ทีแรกผมเครียดนะ ผมก็ ไปเลย บ่ได้ติดต่อนำนะ เพิ่งมารู้ประมาณช่วง ปีกว่าๆนี่แหละ ก็เลยนำเบิ่งนำถ่ายรูปนะ ก็คือจนได้ไปเฮ็ดงานนำเนาะ ฮอดนำพ่อเขานะ เฮ็ดงานอยู่โรงสี โรงสีหยัง โรงสีข้าวน้อยๆเฮานี่ล่ะ นำบ้านเฮานี่ล่ะ เปิดให้เขาเฮ็ดนะ งานของแหลมนะ รุ่นนี้นะ เป็นตั๋ว เอาหน้าผมเป็นตั๋วนะ ว่าผมมีแฝดนะ ไปคุยนำลูกสาวเขานะ ทั้งเอื้อยทั้งน้องนะ แต่คนคุยบ่แม่นผมเด้ หลานแม่นบักไอ้งอบักแบงค์แม่ คนคุยยามสิตั๋วเอาเงินเขานะ เขาก็รู้เด้นี่ ก็รำคาญนะ บ่ได้เว้านำนะ ถ้างั้นผมบ่ได้เว้านำเขาเจ้ามา 2 ปีเลย อีนะ เห็นผมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เอาไปคุยตั๋วเงินในทางผู้หญิงอะนะ แต่ผมเฮ็ดอีหลีนะ ผมบ่ได้ไปเอานะ ผมก็มีอยู่แล้วนะ ต้องให้เข้าใจนะ แต่อันนี้คือไปตั๋วเขาจั่งใดบ่จักนะ ไปตั๋วไปนั่น เขาว่าเป็นแม่ เป็นพ่อเป็นแม่ผมนะ อันนี้พ่อแม่ผมอีหลีก็บ่ได้ไปหาเขาคือกันนะ ให้เข้าใจเด้อบาดนี้ ผู้ใดเป็นหมู่ฝากไปบอกนะ ก่อนสิแจ้งจับนะบาดนี้ รำคาญแล้วนะ